ผัก
มะเขือ เอ้ย
บักแตง
บักแตง ลงมาบักเขือ
กัดโลด
ให้ลาวกัดโลดบ่ โอ้ โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย 98
มันจะกินง่ายแล้วว่าซั่น น้อยแล้วก็หยิบบ่ถือ
มันหยิบยาก
มันหยิบยาก
กินมันเป็นหน่วยแนวนี่ล่ะ แข้ว
กัดเอา
โอ้ย แมงวันกัดจะแม่น เบิดแล้วบ่บิ๊กเอ็ม
นี่
โอ้ เหลืออยู่ 4 เม็ด เออ เดี๋ยวมื้อแลงสิเอามาให้ โอ้ ได้กินอีกสองมื้อเนาะ กินข้าวเหนียวได้เสย